สวัสดีครับพี่น้องมาครับกินข้าวน้ำลุงฟางครับผม กินข้าวเด้อพี่น้องเสร็จแล้วกับข้าวเสร็จแล้วกำลังลงมือพูดแล้วเราลงผู้ละมือครับมาครับผม ว่าจะไล่สวนบ่ไล่ดอกอันเลยถ่ายคลิปเอานะครับผมอย่างสี่คนครับหาคนสี่คนบ่นี่สี่คนครับ
กี่คน
ผู้ที่หาเฮ็ดงานครับ
<laughs> มาจะใส่
ผู้ที่หาเฮ็ดงานครับ พี่น้อง แกงจืดลาบเนื้อ ใส่แก่ข้าวไว้ข้างในกันพี่น้อง
ใส่ไปเลยได้พอแล้วได้กินข้าวแล้วได้
อันน้ำยาแก้ข้าวกัน
ชิมมาดูเนาะขมบ่
นิดหน่อยแก้มเอา พอดีอยู่ผมวานได้อยู่นั่นล่ะ
ใส่อะไรยากคนกินบ่ได้ แต่ขอให้เอาขมกว่านี้อีกนะ
ผมเอแก้วมาจิ้มเอาเอาแก้วมาจุเอา
อืมแต่ปัญญากินได้อยู่เสมอ ขมบ่
ไม่ดีครับ ผักหลายพี่น้องผักเป็นสวน
อ้าวออสเตรเลียไม่ได้ยิงเลยเมื่อคืน
ครับผักเป็นสวนบุญ
เจนติน่าทำเข้าประตูตัวเอง
สองแปลงผักสองแปลงครับผม
โอ้ย
เฟอร์นันเดส
ผักถูกเนาะ
นี่ละมะเขือกินกับลาบมะเขือสิ
ทำเข้าประตูตัวเอง
เหมาะ
เจ้าเห็นที่มันดองไว้ป่ะ
สองศูนย์กินหมูเนาะ
ดองหอม
อืมดองมะเขือ
เออดองมะเขือ
นาทีเจ็ดสิบเจ็ด
อืม
นี่นานกินมะเขือดองเนี่ย
อืมแซ่บเหมือนกันเลย
ไม่เคยกิน
เอามะเขือเอาป่ะล่ะ เอาไว้อยู่
อืม เดี๋ยวอันนี้อันนี้
ว่างั้น
อืม
เอาไว้ผัดมะเขืออยู่เลย
ไม่รู้
เติมว่ะแต่นี่หม้อนะอันนี้ไม่เอา
ไม่รู้ว่าเป็นไอ้ไอ้ดูดูไม่ชัดนึกว่าเป็นกระเทียมโทนไอ้หาร้านไทยกระเทียมโทนดองมาดูชัดเป็นมะเขือมะมะมะเขือขาวอ่ะ
มะเขือดอง อืมมะเขือแบบนี้ก็ไม่ดองนะมันก็ดองเลย
อันนี้เวลามันดองกำลังดองมะเขืออะไรนั่นเห็นเดี๋ยวมันเปิดดูอยู่
ต้องเราไปซื้อมาชิมดูเนาะ
ถ้าพี่น้องกินเขาครับผมกินเขาเด้อพี่น้อง
ไอ้มะเขือดอง
โอ้แก้วมัน
เดี๋ยวถ้ารอบหน้าไม่มันยังไม่ได้ไปไหนก็เดี๋ยว จะพาไปตลาด
มันหยุดผมไม่เรียน
อืม
คนไหนขั้นมาเนาะ หลังบ้านเขามาเรียน ไพ่เอาที่อยู่หัวไปนั่น มันเคยย่างไปใส่ มันใส่แต่นี่ก็เออก็ได้ให้แท็กซี่เบิ้งนะที่แท็กซี่ แล้วเบิ้งคงใจรถดอก ลูกเขาเบิ้งเลย พักไม่ยอมครับเอาอยู่ไม่ลาบเนื้อครับ
อืมผักเต็มสวนเลย
ใบโหระพามันดังเอ้ยใบงามครับ เดี๋ยวนี้
ผักเต็มสวนเดี๋ยวหาไม่เจอกัน
ตัวผู้ตัวผู้ ของสอบ
ตอนแรกก็ไม่รู้นะ เขากินกับลาบเลยโหระพาตอนแรกก็ไม่รู้
อ๋อมันก็ลาบมันเข้ากัน
ก็ไปซื้อร้านก้อยรัดร้านก้อยสารนะ
อืม
พอเอาก้อยเขาเนี่ยกับลาบ เขาใส่มานำโหระพากับไอ้ กระเทียมหรอ
อืม
เป็นชุดเนาะ
ใส่มาไปชุดของเขาอ่ะ กินมันยังแซ่บไหม
ใส่จานมาเนาะ
หอม แต่เอาใส่กับลาบบ่หอมเลยต้องกินกับเลย
กินกับเอา
อืม
แต่ลาบต้องเป็นเป็นสะระแหน่
อืม
ถ้าใส่กับลาบ
สาระแหน่ส่วนน้อยมันข่อยไม่ชอบใส่ถ้าใส่ใส่ลาบหมู
อืม มันเข้ากันด้วยกับหมูเหรอสะระแหน่
อืมสะระแหน่กับลาบหมูกับผักอะไรน่ะ ผักผักอย่างไรเจ๊
หมูเสือ
ที่อยู่นอกหน้าบ้านน่ะ
เอาไฟ
หมูเสือ
หมูเสือน่ะ นะกินกับลาบหมูนะ
บัว
อืมข้างบ้านเราเนี่ย
อืม บ่เคยใส่
บ่เคยบ่ใช่คือกินกับลาบหมู
อ๋อกินลาบผักคนนุ่มๆนะบ่
กินกับ
เออน่ะ
ของคนน่ะ
กินกับเอา
ของพวกนู้นเลยเนี่ยขึ้นดังมุกๆเลยน่ะ
อ๋อ
มาก่อน
บ่
มากะ เกือบดีกันนะโอ้แซ่บอยู่ดิ ในการอยู่ ฮอนบ่นี่
อยู่บ้านเราไปขุดไปแทงเอาเนาะ มาไต้หวันไปช่างกิโลขายให้เราโอ้ไป
อยู่น้อยๆขุดออกก็ขัวมาได้อีน่ะขุดไปขุดมาได้ได้อีน่ะ
อืม
นอนดิ้นอ่ะ
อืม
มันอ่อนดิ
ไต้หวันไม่ช่างกิโลขาย ขาย
บ้านเฮา
หัวเท่าไหร่ช่างเท่าไหร่ห้าสิบหกสิบบอก
แล้วแต่ช่วง
เออเป็นเป็นหัวเนาะ
แล้วแต่ช่วงพี่
ยิบมาสามหัวเนาะ
กินกันนี่แม่ง
เกือบสี่ร้อยเราหามึงบอก มึงกินหน่อไม้สี่ร้อยบอกบอกเอาเลยนี่
ร้านนี้สองหน่อสามร้อยกว่า
อืม
โอ้
ไปตลาดใหญ่ถึงตลาดป้านานหนึ่งว้ายเดินหนีแทบไม่ทันมา เขียนบุโคเขียนบุโค
แต่ถ้าเอาหวานโอ้มันสู้หน่อไม้สางบ้านเฮาได้เนาะ
อืม ไม่สร้างไม่สู้กับวัน
เออหน่อไม้สางอ่ะ
คุณอกดิน
ถ้าซื้อหน่อไม้ สี่ร้อยนี่ ซื้อปลามากินดีกว่าใช่ไหม
ปลาไม่อยากกินหรอก
อืมซื้อปลาซื้อหมูซื้อเนื้อมากิน
อืม
อันนี้คือวันนานๆเรากินทีหรอกคือนี่เรื่องไอ้นมแกงขนมไม้เนี่ย
เขาไปหาก็ไม่หวานเหมือนของเขาเนาะ
ใช่
นี่ไม้ปลูกนะ
ก็ไม่หวานเนาะ
มันปลูก
ปลูก ปลูกบนเทิงบนดอยมั้ง
ใส่ปุ๋ยใส่อะไรหรอ
ผมไม่กลับมาหา ลงมาปุ๊บสักพักหนึ่งตะวินเขาบอกเขาจับกันข้างบนน่ะผมก็มาหาลงมาก่อน
แนวหน่อไม้
เออ เดี๋ยวผมไปเอาหน่อไม้ป่าไง
อืม
แต่
ในเป็นเป็นที่ของเขา
มีพวกที่เขาไปเอาอยู่ในที่เขาปลูกอ่ะ
อ๋อ
ลอยเอาเขาจับกันตำรวจจ้างตำรวจขึ้นไปจับ โน้ก็มาหาลงมา
รอดไป
อืมเขาจับมาช่วงเที่ยงผมลงมาตอนเช้า
เออ
ไกลเลยขึ้นเขาเลยนั่นน่ะ
นั่นเป็นข่าวเนาะสองแรงงานไทยไปเอาหน่อไม้
บอกนานนึง
เป็นข่าวหลายรอบแล้ว
ขึ้นเขาคนเราเขาบูตึงหมดแล้วพี่
นะครับ เห็นข่าวมีข่าวอยู่ข่าวนั่น
แล้วมาก่อ
ไอ้นั่นไปเอามะละกอเนาะนึกว่าไปเอาสองสามหน่วย มันยังด่าเช็คอยู่เนาะไปคือไปแจ้งความจับเขาที่ไหนได้อะมันไปสามสี่ห้ากระสอบมันไปขายร้านไทย สมควรแล้วนะครับ
น่าสมควรแล้ว
ผมมันเยอะเกิน
อืม
มันจะเอามากินเนาะมาขายเนาะ
เอาไปฮะที่เขาไปกันเขาไปเอาเป็น เป็นสุสานหลังสุสานอะแล้วเป็นป่า
เขาไปตามตามร้านไทยด้วยนะตามตามไปร้านไทยด้วยนะ
อ่า
ไปกันตำรวจตามไปร้านไทย
ดีไม่โดนอ่ะซื้อของโจรไหม
มันกดลอยไปแล้ว คือมันเอาไปกินมันไปขายร้านไทยร้านไทย
มีซื้อของโจรเหมือนบ้านเราไหม
ฮะ
กฎหมายไต้หวันมีซื้อของโจรเหมือนบ้านเราไหม
มันมี
ซื้อของโจรเหมือนบ้านเราเนี่ยแม่งซวยกับร้านไทยเลย
ร้านไทยบอกบอกหูเนาะว่าคิดว่าเขาปลูกมาเพราะรับซื้อทุกที่ทุกอย่างเนาะ
อืม
ใครเอามาฝากขายก็ รับหมด
ไม่ไปดังเด้อเขาแซ่บแซ่บ
กินดิบบ่
บ่ค่อยสู้ปานใด
คั่วไหม
นะขัวป่ะ
น้ำไม่ได้คั่ว
ไว้ดิขัวอะไรเนี่ย
เหลืออยู่ในขั้วได้
คั่วไหม
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยัง
ไหนโซ่ฝีมือไหม
บ่เป็นหยังครับ
อืม ฝีมือนะ
ขอไปเลยครับ
ขัวไปเลย
เข้ามาเลย
แล้วครึ่งหนึ่ง คั่วครึ่งหนึ่ง
บรวด ไปเจอยิงขัวกัน น้ำร้อนหน่อย
ครับ
เออให้ทานนะ
ถ้าพี่ซ้ายมือน่ะอยู่ในในท่ามีมั้ง
เขาท่าไปหน่อยเอ้ยแซ่บแซ่บครับ เกลือ
กินข้าวหรอ
กินนะเนาะ เขาต้องกินเราต่อ เกลือ
ไม่ได้คืนไม่ได้นอนนั่งกินเหล้าอย่างเดียวเนี่ย
เพิ่งตื่นมาเมื่อเช้า งั้นก็ปลุกไปเดียว
นี่มาหากันนั่นลงมาแท้ว่านอนเบิ่งอันนี้ถ่ายมาเนี่ยเนาะ เศร้าเนาะ
เนี่ยสั้นบอกว่า ไปเอาเนื้อเขาว่าไปเอาเนื้อร้านหมวยร้านหมวยเอามาเมื่อวานนั่นสิวะ
ไปไปตลาด
อ๋อไป นู่นเหรอ น้ำพาย
คุยกันแล้วเมื่อคืนนี่แหละว่าน่าจะเออพรุ่งนี้ไปตลาดละ เดี๋ยวไอ้อื่นกินหมดแต่ข้าวตองให้ไม่เท่าไหร่ ไม่ผัก ข้าวตอง
เป็นสมุนไพรเนี่ย
บ้านเฮามีอย่างดวนไผ่ แตงเนี่ยเนาะ
อืม
ลำ บางบ้านกินเนี่ยอากาศดอง
เออ
กับลาบ
แล้วถ้าขาดไปขาดไปได้คือบริไม้เผา
อืม
ดองน้ำปลา
โอ้ยมันกับของเข้ากันเนาะ มันไม่เนาะ
โอ้ยบ้านบ้านเขาปลูกไหมหลังบ้านสามต้น โอ้ยขาย
ปักง่ายอย่าฮัก
ปักขนาดนี้เนาะยี่สิบเนาะเนี่ยบอกโอ้เอาไปเถอะปล่อยเขาสอยไปเถอะ
นี่มันถูกพี่ ห้าบาทสิบบาทเยอะปลูกเยอะ
เราเห็นร้านไทยเนาะ
แต่ แต่ร้านไทยอยู่นี่นะเจ็ดแปดสิบนะต่อฝักฝักเออ
เราเห็นร้านไทยโอ้โห
ซับลิงกระแตเนี่ยเออ
แค่นี้ไหม เจ็ดสิบปะโลอะ
เจ็ดแปดสิบบาท
ลองเอามา เจ้าลองมาดองน้ำปลาเด้อแซ่บ
อืม
โอ้ยบดวงเรากินสดกี้กินดอง
ดองน้ำปลากับลาบ
ดองน้ำปลากินกับลาบแซ่บ
หั่นสดใช่ไหม
ครับดองดองน้ำปลาหั่นสด
สดแหละ
อืม
ดองน้ำปลากับลาบเนาะโอ้โห
ดองสดๆแหละ
ไม่ดองหรอกนี่จะใส่เลยแหละผม
แล้วก็อีกอย่างเผาแล้วก็ดองเผาแล้วก็แช่น้ำปลา
หั่น จะไปหั่นสดหรือว่าเผาเยอะนี่เลยไม่ไม่เคยดอง
เผาแล้วก็แช่น้ำปลาไว้หน่อยหนึ่งไม่ใช่ว่าเนี่ยดองไว้ได้แช่ไว้เอามาตอนทำลาบเสร็จก็มากินเลยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อเหมือนทำมะเขือนะ
เออ
กับมะเขือเทศนี่
คือลาบไม่ต้องเอาไม่ต้องเอาเค็มเอานี้มาเอาจังหวะนี้เลย
อืม
มาหาทะเบียนรถเลย
ซื้อไว้เรื่องงวดนะ
สามหนึ่งศูนย์ห้า
สามหนึ่งศูนย์ห้า
อืม
ไม่นอกศูนย์ห้าวะแม่
โอ้ ยวะ
ไปดูใหม่ไม่ใช่ศูนย์ห้า
สามหนึ่งสองห้าว่ะศูนย์ห้าสองสองห้าเรากลับไปแล้ว
ไม่มีศูนย์ห้า
ไม่มีวะ
อืม
ออกก่อนหวยออก วันเดียวหวยออก
ออกก่อนแหละมันออกตั้งแต่จันจันที่แล้ว
มันจะมาซื้อไปด้วย
ก็เรียกมันจะรถผมยางตอนเราพ่อจะคืนนะใครหัวข้างบอก
จ้างกับบุกี้เด้อ
นี่ว่ารถการ์ตูนการ์ตูนบ่
เออ
เอามา
เออเนี่ย
ฝั่งนี้ครับเอา
เอาเนี่ยกินน้ำ
น้ำเติมกระลำมาไป
เขาด่าเขาหัวจนมันมาให้อ่ะ มึงจะเอามากูบอกขี่อ่ะมึงซื้อมามึงขี่คนเดียวเขาว่าอ่ะ เขาบอกว่าถ้ามึงซื้อมามึงขี่เองนะกูไม่เคยนะมึงหรอก
รถเออหรือเนาะไปขี่เนาะ
เออ
ตลกนะเนาะ ขอบคุณครับพี่
กันนั่นเลยมือหนึ่งกันดีกว่าเอาออกมานะ
ฮะ
กันนั่นดีกว่า ที่ว่าตัวผมครับเนี่ย
มือหนึ่ง อันนั้นของยามาฮ่าแต่หน้ากับตูนนู้นก็หน้าขี่ ถ้าไม่ยิงขี่โอเคอยู่นะ
อืม
แต่เขาไปขี่รู้
ว่ามันรถละอ่อนไหมขี่หน้าผู้สาวละอ่อนขี่หน้า
อืม
มันแฟชั่นนี่นะ
เอามึงเลยเอาส่งหูแบบนี้มาเออเอานี่นะ
แต่อันนี้มือสองเงี้ยกับมือใหม่เลย
โอ้ระว่ารถออกใหม่นะ
นี่มือสองนะ
ผมว่ามือใหม่เลยนะใหม่เอออมเลย
รถใหม่
คือเขาขี่ได้แบบกี่เดือน
ทีมอะไรเนี่ย
เสื้อตำรวจครับ
เอาวะ อะไรโพลิสโพลิส
เสื้อเป็นเป็นทีมตำรวจครับผม
อ๋อตำรวจสกเอสกลนะบ่
บ้านนอกครับ
วานอน
วานอนชำราบ
วานอนนิวัฒน์
วานอนนิวาส
ศรีวิชัย
เป็นอำเภอบ่วานอนนิวัฒน์
ใช่เป็นอำเภอเลย
นะครับอำเภอ
แต่น่าจะซื้อมาบักเกินบักเกินเดือนนะรถกันนี้ แล้ว ขายแล้วออกรุ่นใหม่
เดี๋ยวเห็นของใหม่มาไง
อืม
เดี๋ยวจะเปลี่ยนเนี่ย
อันนี้มีมีตัวใหม่อีกรุ่นหนึ่ง เอส แอล นะ ที่ซื้อรุ่นนี้มันดีอย่างหนึ่งมันมีที่เสียบชาร์จแบตเลยชาร์จแบตโทรศัพท์
กับรถน่ะ
เออถ้าเอาขี่ออกไปไหนถ้าแบตหมดเราเสียบชาร์จเลย ขี่ออกไปชาร์จรถชาร์จแบตไปเลย
นี่ประมาณนี้หมดเลยทุกวันนี้
อืม
แต่
ไฟฟ้าสีดำไม่มีที่วางของเบียร์เนาะโอ้หาขับรถ ไม่ได้กินเบียร์เขาเลย หิ้วกลับมาพ่อ
ลองให้บ้างดูสิทั้งหมดนี้ หอมยังอ่ะ เขาขี่จักรยานน่ะถือกระป๋องเบียร์กินให้เขาเห็นเลยสิ โดน
คันสีส้มของเพื่อนผม มันไปทำ คล้ายๆวางกระบอกน้ำใส่เบียร์เนาะ
ครับ ครับ
ตำรวจขับผ่านเบรกเอี๊ยดเลยแหละ
โบกด่วนเลย
ให้เป่าอ่ะ
อืม
ให้เป่ากระบองแดงแล้วทีนี้มันขึ้นเนาะวับวับวับเนี่ย โทรเรียกเอาเครื่องเป่ามาเนาะ
กระบองมันยังไม่มันมันยังไม่ชัวร์
เฮ้ย ไม่ใช่ว่า
อันนี้ไป หลอนข้าวปอนบอกให้เลยไม่มีสิทธิ์เออ
อืมจังเลย กระบองมันขึ้นอยู่แล้ว ถ้ารู้ว่ากินนะมันขึ้นเลยปั๊บปั๊บปั๊บเลย
แต่ถ้านี่ปุ๊บมันจะเอาเอาเครื่องเป่ามาให้เป่าอีกรอบ
ไอ้นั่นใจเสียเลยเนาะกฎหมายเพิ่งออกมาใหม่เนาะ ตัวแอลกอฮอล์ส่งกลับบ้านเนาะ
ผม โดนวันที่ไปหาปลาเขาไอ้แสบ วิพงศ์ ผมเป่าดักเลยแล้ว กินเหล้าเมาค้างไปเนาะ
โทรมาหาผมผมอยู่โรงงานเหล็กโอ้ยทำอะไรได้วะ เป่าไปเถอะบอกยังไงก็เป่าไปเถอะบอก
อ่าเป็นไงขึ้นได้เนี่ย
บ่ขึ้นบ่เกิน ป่องเดียวเนาะ
วันนี้ไม่ขึ้น
บาเบียร์ป่องยาว
เป็นเหล้าขาวบอกขอร้อง
ว่า
<laughs> หลอดแตก <laughs> เอาไหมผมผม เอาแรงเลยดิคือรีบเป่าอ่ะก่อนนั้นจะมาเข้าถึงปากเราเรารีบเป่าเป่าออกแรงเลย
อืม พูดไปเลย
ไม่งั้นถ้ามาจ่อปากร่วงผมตรงนั้น
ไม่ให้กิน ไม่ให้กินน้ำอุ่นก่อน วันนี้เราเป่าแรงไม่เอาดิมันดึงออกบอก
เอาน้ำให้เป็นขวดเลยไอ้ไอ้แสบโดนวันนั้นน่ะ
เดี๋ยวเขาไปไปเส้นเนี่ยริม มุดอุโมงค์ไปเนี่ยริมคลอง
อ่า
ไป
เซฟเอา
ไปโผล่สวน
แนว
แต่ในในรีมันเยอะอยู่แล้วเนาะแถวร้านป้อม
มันไม่คุ้มมันไม่คุ้มค่า โอ้ยอยู่แล้วหลังในเมืองแล้ว
ไปดักเอาผู้ใดออกจากร้านไทยมาเนาะไปดักเอาเฉยเลยเนาะโอ้ของแท้ว่ะ
แมน
ก็เหมือนแยกที่เราไปโรงงานอ่ะเจ๊กอะขับมอเตอร์ไซค์ไฟแดงเนี่ย
อืม
อีกสองนาทีก็จะไฟเขียวแล้วนะ เบิ้ลออกไปตำรวจตามเลย
เปิดไฟว่าๆนะ
ทำให้ตัดหน้าเลย
อืม
น่าจะเมาหมากหรือเมาโฟลิต้า ตำรวจตามเลย
เมายาหรือเปล่า
ตัวดีเลยหามาเจอแล้ว โคโยต้า
ก็รออีกหน่อยเมื่อรอนะไปไปหมดเลยนะ ตำรวจตามเลย
ไม่เมาเขาก็เอาอยู่แล้ว ผ่าไฟแดงเนาะ
อืม จากบ้านแฟนอีวันมาน่ะ รถรถกระบะเล็กๆน่ะ จอดไฟมันไฟเขียวน้ำเสือกจอด
อืม
ตำรวจเปิดวอใส่แล้ว
กี่ของ
มันจะเลี้ยวมาทางนี้มาเจ็ดเลี้ยวมาทางขวางนะเพราะทางนั้นมันปิดมันก่อน
อืม
ถ้าเราเปิดไฟเขียวมามันก่อนมันมาจอดมันจอดจออยู่ฮะน่ะก็จอหลังตำรวจจอหลังมันน่ะ
อืม
แบบว้าวว้าวเปิดรถหนี
อืม
มาหันรถตำรวจก็ได้อ่ะ
นี่จอดแล้วก็เล่นจริงชอบเล่นโทรศัพท์มา จอดแล้วปุ๊บจอดโทรศัพท์มาเล่นเออไม่ดูไฟเขียวไฟแดง
อืม อืม ก็เห็นมาที่เราไปว่าไอ้ต้นข้างหน้าคอยน่ะ
กฎหมายบ้านเขาแรงเหรอ
นั่งเล่นโทรศัพท์รอนะ
กฎหมายบ้านเขาแรงเหรอ
โอ้ยแรง
เว้ย เมาเหรอครับ
ส่งกลับเลยเกิน
เสีย
ศูนย์จุดสองห้า ไม่หรอ
อืม
อืม
คิดตาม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 เปอร์เซ็นต์ของแอลกอฮอล์น้ำแอลกอฮอล์หนักเขาก็เสียหลาย
เสียค่าปรับอีกนะเป็นแสนก่อนส่งกลับ
โอ้
แบล็คลิสต์ห้าปีบ่
มันมีตังค์ก็ติดคุก
น่าจะประมาณนี้แหละประมาณห้าปี
ติดคุกใช่นี่
เต้นเนียวเดียว
ติดแค่นี้
ไม่รู้ฟันเท่าไหร่นะ
แต่ถ้า แต่ถ้าเราปั่น
วันห้าร้อยหรือวันละพันวะแม่
ปั่นเขาช่วยก็ไปคุยกับตำรวจเลย
ไม่ยังพันพันพันห้าร้อยไม่ใช่พัน
ใช่ใช่วันละพันติดคุกวันละพัน
ไม่ใช่ละพัน
ใช่นี่
ก็ปรับห้าแสนติดคุกวันละพันรอบไปเท่าไหร่กี่วันแล้ว
ปีกว่า
คุ้มค่าหรอก มันเจ็บทุกวันนี้ ก็กินเหล้าไม่ไปไหนเลยแต่ก่อนจะไปกินเหล้าหอพี่พงไปร้านไทยใช่ไหมเมามาขี่ได้
อืม
ทุกวันนี้ ไปจะกล้าไปที่ไหนกินต้องกินอยู่หออย่างเดียว
กินแล้วก็นอนนี่สบายใจกว่าเยอะ
เอออย่างนี้เราก็นอนเท่านั้นเอง
จริงๆก็ไปได้อยากไปอยู่มันนี่มันลายไป
ไม่อยากเสี่ยง
ไม่คุ้มค่าเลยโดนมา
อืม
ปรับเยอะเกิน
ไอ้นี่มันมีตังค์กลับบ้าน ทางฝากให้มันมีโรงงาน
บ้านเราไม่กี่บาทเองนะมองแล้วขับ แต่บ้านแม่งเป็นแสนเนี่ย
ติดคุก
แปดเก้าหมื่น
ติดคุกเผลอๆเขาส่งกลับพร้อม
กลับอยู่แล้ว
ไม่มีเงินก็เราปั่นรักหน่อยก็ทำงาน จ่ายค่าปรับ ครบ จ่ายที่เสร็จเราส่งกลับ
เดี๋ยวเท่าแก่ดีไม่ไอ้แสบมันโดนอ่ะเท่าแก่ไปจ่ายให้ไปเคลียร์ให้อ่ะ มันยังไม่ได้กลับบ้านทำงานให้เขาได้อยู่ยังดี
แต่ถ้า เราปั่นเขาไม่เอา
เพื่อ
เป็นไงน้องแซ่บปะ
หาเงิน หาเงินไม่จ่าย ไม่มีเงินจ่ายติดคุก
อยู่ที่นี่เหรอ แซ่บยังไงน้องกินอะไร กินนี้มันอะไร
กินไม่อุ่นกินไม่อิ่มนอนไม่อุ่นหุ่นไม่เกี่ยว
บุญแบบไม่พูดเอา ไม่พูดเอาก็มาหานี่เมียก็มาหาใครอยู่คุณ
หน้าหนาวแล้วกอดอุ่นอยู่หน้าร้อนเมียถีบออกนะ
นอนอิ่ม ตื่นมาสองทุ่มลงมานะสองทุ่มกว่า มาแลกเปลี่ยน แลกเปลี่ยน ทัศนะแลกเปลี่ยนวิจารณ์
ว่าไปหลังคักเลยพี่น้องเอายี่สิบที่เราบอกโอ้ ยาบรสชาติเลยปะ
เออ
ดีกว่านี้แล้ว
ไปเที่ยว โอ้อยากนอนนอนมารับ
ที่เขาขาย ที่เขาขายเป็นขวดเขาเอาไปสกัดเป็นน้ำนะ
บอลโดนนำ
โอ้ยจะกันอะไร
ภูเขาอ่ะ
อืมเดี๋ยวครับ ยา
สกัดเป็นน้ำ
ของอันนี้ของไอ้ ไอ้ไฮเฮิร์บคลีนเฮิร์บอะไรน่ะ
อืม
น้ำ
แต่ขอไปกินนะเป็นน้ำขอไปกินนะขอกินแบบนี้อร่อยกว่า
ไปซื้อให้แม่อยู่
หอมกว่าเยอะ
ชุดนึงอ่ะ
อืม
แพงนะ
แพง
พี่น้อง
ยำไก่
กินข้าวกะ
ลาบ
กำลังสิอิ่มแล้วครับพี่น้อง
พักกันตอง
อืมผักข้าวตอง
ที่ว่าเอ้ยแรงนะครับ ลุงฟางขออนุญาตเด้อครับผมพี่น้องเด้อขออนุญาต
แต่ว่า กินแล้วมันพูดจักจื่อมัน
เป็นสมุนไพรเนี่ย ภาษาไทยกับภูเขาอ่ะ
ไปคิดเป็นหยังครับผมเนาะครับผมก็ ขอฝากพี่ฝากน้องครับฝากกดไลค์กดแชร์ลุงฟางนะครับ
กินกับเมี่ยงอร่อยนะบ้านเมี่ยง
ฮะ
กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อพี่น้อง
ไปกินกับเมี่ยงเมี่ยงในบ้าน
ฝากในช่องน้อยๆช่องนึงครับเปิดไมค์ครับได้เพิ่ง
เมี่ยง เมี่ยงปลา
ใช่ได้กินได้
ได้ เดือนนิดๆเนาะครับผม
เห็นไหมเราไปกิน
กินกับ
ผมกินข้าวกับโอเคครับแซ่บมื้อนี้ครับพี่น้อง
ลาบกินกับก้อยก็ได้ ยำไก่ก็ได้
มาให้พี่น้องเบิ่งครับว่า ไก่มันอยู่นะครับนี่ละแรงงานไทยในไต้หวันไปประมาณนี้ครับมันอยู่กับกินกันแล้วก็นอนครับผมนะครับโอเคครับผม
เป็นสมุนไพร ส่วนหนึ่งมันต้านไวรัสโคโรนาแล้วเนี่ย
นี่ก็ได้
ส่วนหนึ่ง
อยู่แล้วก็ขอกราบสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับสวัสดีครับ
มาในเสื้อเลย มา เตะในร่ม